โอเคครับคนก็กลับสวัสดีชมไปแล้วก็ช่อง Lao Pola นะครับ วันนี้มาเล่นเกม Grow Castle ปราสาททำลายศัตรูครับวันนี้มาเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่เริ่มนะครับ ซึ่งวันนี้ ผมมาเล่นวันแรก แต่ก็เล่นไม่ค่อยได้หรอก เนี่ยครับ เนี่ยผมก็จะอัพแค่นักธนูเลย แค่นักธนูก็ไหวแล้ว เชื่อไหมทุกคนแค่นักธนูก็ไหวแล้วเนี่ย อันนี้ทุกคนต้องเปลี่ยนเป็น อันนี้ 2,000 บาท โอเค ซึ่งมันก็ออกมาหมดแล้ว รู้หมดแล้ว 1 2ส่วนต้นเกมนะผมจะเอาเป็นนักธนูเยอะหน่อยครับเพราะว่านักธนูมันสำคัญ ไม่มีนักธนูก็ไม่ไหว ขออนุญาตดูโฆษณาก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ มา อัพนักธนูไปได้ฝั่งหนึ่งแล้ว นะครับ ถึงร้านที่7แล้ว โอเคครับอัพ นักธนูมาได้เยอะมากครับ ตอนนี้ก็ถึงด่าน8แล้วครับ ไม่มีเงินอัพอีก อัพป้อมหน่อยละกัน ผมก็จะซื้อตัวนี้ครับแล้วก็เก็บเงิน โอเคครับ ตอนนี้คือชิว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  โอเคซึ่งตอนนี้เรายังมีเงินไม่ครบ ก็ไปต่อเลยครับ แบบไม่ต้องกดอะไรเลยอ่ะ มันก็ชิวเกินนะกดนะ เดี๋ยวไม่กดก็ชนะถ้ากดก็ชนะอยู่แล้ว ผมก็จะซื้อออกมาเลย ออกเป็นตัวที่ดีต้นเกมนะครับมันสั่นสะเทือนได้ด้วยครับ นี่สั่นได้ สั่นแบบสั่นกึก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 เลย มาเลย ชนะครับ ขอดูโฆษณาก่อนนะครับ โอเคครับคนตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 3,000 ผมอัพให้ได้เลเวลเยอะๆเลย โอเคมาต่อ เนี่ยโดนไปดิ โดนนะ โอเคครับซึ่งตอนนี้เราก็อัพนักธนูไป ตอนนี้คือผมชิวมาก โอเคผมก็ผ่านด่านมาต่อเลย โอเคซึ่งต่อไปผมก็จะอัพตังค์เยอะๆเพราะว่า ผมว่าผมต้องอัพธนูเต็มก่อนแล้วค่อยอัพตังค์ เนี่ยครับผมอัพตรงนี้เต็มแล้วก็ค่อยอัพตรงนี้ครับ อัพ Archer แล้วก็ค่อยไปอัพ golden โบนัสนะครับ โบนัส golden โอเค ซึ่งผมก็จะอัพไปเลย อัพไปเลย โคตรชิวครับ โอเคครับตอนนี้เราก็จะชนะอีกแล้ว โอ้ชิวมากเลยครับตอนนี้ อ้าว โอเคซึ่งผมก็จะอัพมาเลย โอเคผมก็จะอัพ ตอนนี้ครับ ก็เต็มเรียบร้อยแล้วก็อัพป้อมแทน เนี่ย ต่อไป โคตรชิวนะครับตอนนี้ ซอนาแบบสบายๆ ขอดูโฆษณาก่อนนะครับ โอเคครับคนตอนนี้ผมก็จะอัพตัวนี้ให้ครบเลเวล11เลยแต่ว่าตอนนี้เรามีเงินไม่พอ ก็ต้องมาฟาร์มต่อนะครับ โอเคซึ่ง เราได้วางตัวมาไม่กี่ตัวแล้วครับเพราะว่าตอนนี้เรามีอยู่แค่4ตัวไง แต่ในอนาคตเรามีเยอะกว่านี้แน่นอน ต่อไปเลยแค่ใช้ประมาณ 5,000 ก็พอแล้ว โอเคซึ่งตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ 2,500 แล้ว อ่ะต่อไป โอ้โห โอ้โห ตอนนี้เราเลเวลทั้งหมด12แล้วครับ และมีเงินอยู่ 4,200 ขาดอีก800 บาท แล้วก็มีเงินครบ 5,000 แล้วครับ 100ครับ โอเคซึ่งเราต้องอัพมันนี่ เอาไปทาง damage
อยากได้หลอกฟรีบอกพี่ได้เลยพี่หลอกฟรีบริการตลอด
โอเคซึ่งผมก็จะอัพ ไปแล้ว โอเคครับ
ผมได้เตรียมตุ๊กตาระดับโลกลิซ่า
ผมก็จะอัพเลย
คอนเสิร์ตที่ประเทศเนปาล
ผมก็อัพฝั่งซ้ายครับเพราะว่าส่วนมากแนะนำให้อัพฝั่งซ้ายครับ โอเคซึ่งตอนนี้เราก็มาต่อ รอเงินนะครับ เรามีเงินอยู่แค่ 1,800 ตัวนี้มีแค่ 2,160
โอ้นะครับวันนี้ผมจะมาเปิดร้านปลาโป่งนะครับ
ขอดูโฆษณาก่อนนะครับ โอเคทุกคนเมื่อกี้ลืมถ่ายนะซึ่งผมได้ซื้อตัวนี้แล้วก็อัพป้อมมานิดหน่อย โอเคซึ่งมาต่อเลย
เฮ้ยมีอะไรบอกพี่เดี๋ยวทำให้
ซึ่งเราก็จะซื้อตัวมา ซึ่ง
บอกเลยยก
ผมได้ซื้อตัวต้นไม้มานะครับ
เดี๋ยวแกแล้วเนี่ย
ในราคา 7,500
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวยกให้เดี๋ยวจะลงมาอันนี้เหรอ
โอเคครับ ลืมรับของเลย
พูดไม่รู้เรื่องเลยบอกไม่บอกเนี่ยมีอะไรก็
โอเคครับ ตอนนี้ก็รอ
ช่วยยกช่วยอะไร
เงินรอเงิน
รู้ว่าพวกมึงทำกันมาหลาย
5,000 บาทนะครับ
15 กี่ปี15มึงก็บอกดิกูก็เคยทำจะยกอะไรก็บอกได้เลยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
โอเคครับ ตอนนี้เราเหลือแค่ด่านเดียวเราก็ซื้อตัวโกเลมตัวใหม่ได้แล้วครับ ซึ่งเป็นโกเลมหินนะ ก็จะทำให้ง่ายมากกว่าเดิม โอเค
หน้านี้ก็น่าจะเป็นโครงเหล็ก
รอก่อนนะครับ
ตุ๊กตานะครับก็จะวางเป็นชั้นนะครับเป็น
เราก็มีเงินครบ
ทำเป็นพวกเรา
เรียบร้อยแล้วครับ
เพื่อที่เอาตุ๊กตานะครับ
แจ็ค
เรียงนะครับ อย่างนี้
โอเคครับ ขออนุญาตดูโฆษณาก่อน โอเคครับ ผมก็จะอัพ ผมก็จะซื้อตัว
เราดูวิธีการจูบกัน
โกเลมมาเลย ซึ่งผมก็จะอัพตัวนี้นะครับ ไปแล้วผมก็จะมา นี่ โอ้โห ได้แค่9วิว เป็นไปได้
เนี่ยครับถ้าเกิดสูบเยอะเกินไปก็จะระเบิด ถ้าเกิด
โอเค
มันก็จะเล็กมันต้องสูบพอดี
ไปกันต่อครับ ตอนนี้ก็ชิลแล้วครับ ไม่ต้องกดอะไรเยอะ ก็ EP หน้าผมก็จะไปฟาร์มนอกรอบมาด้วยนะครับ
ขี้เกียจ
รอดูเลยว่าจะมีเงินเท่าไหร่
คุณทำ มานี่ครับ
เนี่ยครับ
ใส่อย่างนี้นะครับทุกคน
อยู่2,000
เดี๋ยวแตก
ใช้ 5,000 นั่นแหละครับ
อย่างนี้นะฮะเฮ้ย ผมว่าอันนี้น่าจะทำมาไม่พอดีนะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็รอเงินไปยาวๆนะครับ โอ้เกือบแพ้เกือบแพ้ใจเย็นใจเย็นโอ้โหหลังๆเริ่มยากนั่นอย่ารู้ไหม มันยากไฟมันไม่ใช่ง่ายๆ โอเคผมก็จะอัพตัวนี้ไปเลย
เฮ้ยสะดุ้ง
ข้อหนึ่ง
สะดุ้งดิ
ผมก็จะอัพ
กูทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
ยิงไว้3ดอก
เฮ้ยสะดุ้งเฮ้ยแตกหมดก็เจ๊งหมดดิ
เนี่ยยิงทีละ3ดอก โคตรชิวนะครับตอนนี้
มองหน้ากูไม่เอาเลย
นี่ โคตรชิว ชนะไปเลย ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็จะเริ่มอัพ นักธนูเพิ่มแล้วครับ แต่เรายังไม่มีเงิน ก็ไปกันต่อครับ
ปลาไม่แตกโดนกูแดกตังค์5 ดอก 20 บาทนะครับผมจะลอง test ดูก่อนเลยฝีมือระดับผมอ่ะ
รอ
ลองเลยดูเฮ้ยดู
รอเงินอย่างเดียวนะครับ
เห็นไหมเห็นไหมไกลๆนะดู
ผมอัพแค่แผงหนึ่ง แล้วก็เก็บตังค์ต่อแล้วก็ค่อยมาอัพแผงที่สอง มันมี2แผงใช่ไหม อัพทีละแผงโอเคครับขอดูโฆษณาก่อนครับ อ้าวโอเคครับคนผมก็จะอัพ ให้ เยอะๆเลย ในก็มี เงินนิดหน่อยครับ
ถ้ามึงอ่านดิเนี่ย5 ดอก
เงินเล็กน้อย
กูได้แล้วลูกค้าคนแรก
ครับดูครับ
พวกมึง
นี่ครับ ยิงแบบทีละ3ดอกอะเขา
ลูกค้าทุกท่านครับร้านปลาโป่ง
แล้วก็รอเงินนะครับรอเงิน
เข้ามาได้เลยครับ5 ดอกเย่5 ดอกเย่ต่อคิวกันมาเลยโอ้โหแป๊บเดียวนะดูดิปลาแตก
ครับเอาถังลงมาทำไมอะไร
โอ้โหชนะแล้วครับ
ก่อนนะจ๊ะ
โอเคครับคนคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า